สวัสดีครับเพื่อนๆ เราเจอรถที่มีรหัสดาวครับ รถที่มีรหัสดาวป้ายแดงๆของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะ วิ่งอยู่ข้างหน้าย่องอยู่เนี่ยแหละครับ อ้าวเดี๋ยวเราจะลองย่องตามตูดเข้าไปดูว่า นับตั้งแต่เวลานี้ ดูที่ว่าเขาจะไปไหน ดูที่ว่าเขาจะเห็นเราไหม หรือว่าเขาเห็นเราแล้วเขาจะทำอย่างไร ใช่หรือเปล่าเอ่ยสติกเกอร์ของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะเดี๋ยวขอซูมดูนิดนึง โอ้ น่าจะใช่ครับพี่น้องเอ้ย เอาแล้วฮะแต่วิ่งช้าด้วยครับวิ่งช้าเฉย แสดงว่ากำลังกลับบ้านครับ เขาไม่น่าจะด่วนเท่าไหร่นะครับ ก็ขับเอี้ยวไปเอี้ยวมาจะหลับหรือยังไงเอาออกซ้ายมั่งออกขวามั่งเอาหรือว่าเขาเอ็นดูเอ๊ะใครมาวิ่งตามตูดวะ <laughs> สุดยอด เอาละฮะเดี๋ยวเราจะตามตูดไปสักพักหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันว่าสติกเกอร์ของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนั้นในแต่ละคันที่เขาติดกันนั้น มันมีความหมายอย่างไร มันสามารถทักทายกันได้จริงไหม บอกเลยนะครับว่าชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะมีความมาตรฐานในการทักทาย ติดสติกเกอร์ทุกใบ ของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะทักทายกันได้ครับ เอาละฮะ เอาว่ายังไง ดูเหมือนจะวิ่งช้าครับนะวิ่งช้าไอเราก็ย่องตามตูดไป ย่องตามตูดไปเอาโอ้โห พระอาทิตย์แจ่มใสมากครับวันนี้ <laughs> เป็นรถมาจากไหนเอ่ย เขาน่าจะ ค่อยๆขับไปเรื่อยๆนะครับนะฮะไม่น่าจะด่วนสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ ไม่ได้ใช้ ขาจับกล้องนะครับนะฮะก็พอดีอยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะก็อย่าดราม่าแล้วกันนะครับ เอาละก็วิ่งซ้ายไปเรื่อยๆนะครับเราก็ไม่ได้ด่วนนะไม่ได้วิ่งขวานะครับเราก็ย่องซ้าย ค่อยๆตามเข้าไปทีละน้อยทีละน้อยนะฮะ ซูมให้ดูครับ เราก็ย่องไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีโอกาสเราก็จะบีบแตรทักทายกันนิดนึง สมาชิกของชมรมที่นี่เพื่อนเยอะ ทักทายกันได้นะครับนะฮะทักทายกันได้สร้างเพื่อนได้สร้างให้คนรู้จักกันได้นะครับ อ้าวอาจจะนานนิดนึงนะ <laughs> ทนรอกันนิดนึงนะครับนะฮะคลิปอื่นโดนดราม่ามาเยอะแล้วคลิปนี้ขอฮะอย่าดราม่านะครับ ก็ชมกันไปยาวๆ ดูที่ว่า เรากับคันนี้ จะทักทายกันได้เมื่อไหร่ ฮ่า สติกเกอร์ของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับมีอยู่ใบเดียวเลยครับติดอยู่ท้ายรถนะฮะเดี๋ยวน่าจะติดไฟแดงแล้วครับ ติดไฟแดงเราน่าจะเข้าไปใกล้รถของเขาอีกนิดนึงนะให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน น่าจะติดไฟแดงครับ น่าจะติดไฟแดงหรือเปล่าเอ่ย ติดครับติดไฟแดงครับติดไฟแดง ติดไฟแดงที่หนองใหญ่ครับหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี เอาละฮะ เราขยับเข้ามาใกล้แล้วครับขยับเข้ามาใกล้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูครับว่าสติกเกอร์ของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะจริงหรือเปล่าเอ่ยน่าจะจริงนะครับ น่าจะใช่นะครับ รหัสดาว236ครับโอ้โห รหัสดาว236ครับเนี่ย มีอยู่ใบเดียวโดดๆเลยครับ แหม ไปไหนมาเนาะ เป็นรถจังหวัดชลบุรีด้วยนะฮะ สุดยอดเลย เอาละฮะเดี๋ยวเราจะทักทายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันว่าสติ๊กเกอร์ของชมรมที่นี่เพื่อนเยอะ ทักทายกันได้จริงหรือเปล่าเอ่ย <laughs> สุดยอด ดีใจจังได้เจอ เอาแล้วออกตัวจากไฟแดงแล้วเราก็ตามตูดเข้ามาครับตามตูดเข้ามาโอ้ จะตามตูดไปถึงไหนเนาะ <laughs> ตามตูดไปครับตามตูดไป ตามตูดไปครับตามตูดไปโอ้โห วิวสวยมากเลยนะฮะบรรยากาศยามเย็นๆครับมาคันนี้มีฟันออกปลายท่อด้วยมาเจ๋วเลยครับ ไปเราตามตูดไปดู ถ้ามีโอกาสเราจะทักทายเขาหน่อยนะฮะ แต่ตอนนี้รถเยอะครับฮะยังไม่มีโอกาสครับ ไม่มีโอกาสก็ไม่เป็นไรก็ยังไม่ทักทายครับเดี๋ยวมีโอกาสค่อยทักทายครับพี่น้องเอ้ยตามตูดไป ถามใจตัวเองว่าเรานี่สู้สุดตัวหรือยังโอ้เย่ ถ้ายัง ไม่เต็มกำลัง บอกตัวเองว่าไม่ถอย เฮ้เฮ้ โอ้โห แหมวิวตอนเย็นนี่สวยงามมากๆเลย คันนี้น่าจะวิ่งส่งพัสดุครับ เป็นรถตู้ทึบ ไปเรื่อยๆครับนะฮะย่องไปเรื่อยๆเขาไม่ด่วนเราก็ไม่ด่วนครับนะฮะเราก็ย่องตามเข้าไปนี่แหละครับนะย่องตามเข้าไป มีโอกาสได้ค่อยทักทายนะครับนะฮะ <laughs> เพื่อนๆบอกเอ๊ะดูจนเบื่อเลยแบบนี้ เมื่อไหร่จะทักสักทีล่ะฮะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเซ่ใจเย็นแหม เดี๋ยวเซ่ใจเย็น ก็ย่องตามเข้าไปเรื่อยๆก่อน ย่องตามเข้าไปเรื่อยๆ ตราบใดที่แบตยังไม่หมดก็ย่องตามไปอย่างนั้นแหละครับ <laughs> จะเอาจนแบตหมดเลยเหรอ มีสติกเกอร์อยู่ใบเดียวครับที่ท้ายรถนะฮะ2 3 2 3อะไรเอ่ยลืมไปแล้ว <laughs> โอ้สมาธิสั้นจริงๆ ความจำสั้นนะฮะ236หรือเปล่าเอ่ย ย่องตามไปครับนะฮะย่องตามไปย่องตามไป ย่องตามไป ก็ใช้ขาจับกล้องแล้วนะฮะ ไม่ดราม่ากันนะ <laughs> โอเค ย่องตามตูดไปครับ สงสัยจะไม่ด่วนครับนะฮะ วิ่งไปเรื่อยๆครับนะฮะเขาบอกว่าส่งงานเสร็จแล้วไม่ด่วนครับนะฮะไม่รู้จะด่วนไปไหนนะครับ เขาจะรู้ตัวไหม ว่าเราตามตูดเข้ามาอยู่ เขาจะรู้ตัวหรือเปล่าเอ่ยแถมแถมแถม ผมว่าเขาอาจจะไม่รู้ตัว หรือ เขาอาจจะรู้ตัว <laughs> อ่ะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ไม่เป็นไรครับนะฮะเราก็จะย่องตามเขาไปอย่างนี้แหละครับนะอีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวให้รถน้อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะ แซงขึ้นไปแล้วก็ทักทายกันนิดนึงนะครับ แต่ผมว่านะ สัญชาตญาณของคนขับรถนะฮะผมว่าเขาต้องรู้ตัวครับนะฮะว่า มีรถ ที่มีสติกเกอร์ ของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะตามตูดอยู่เขาจะรู้ได้ไงล่ะ <laughs> เขาอาจจะมองกระจกครับนะฮะเขาเล็งซ้ายเล็งขวา เล็งซ้ายเล็งขวาเล็งซ้ายเล็งขวาใช่ป่ะน้อใช่พี่ไก่หรือเปล่าน้อ ใช่หรือเปล่าน้อ ไม่ใช่ละมั้ง ใช่หรือเปล่าน้อใช่จริงๆด้วยจอดเลยอ้าวยังไม่จอดครับเบรกเฉยๆครับ <laughs> ตกใจครับแหมนึกว่ารู้ว่าจอดนะฮะเขาเปิดไฟหรี่ครับโอ้โหไฟสวยมาก นี่ฮะ ไฟที่สามารถบ่งบอกได้ว่า เราเป็นตู้ทึบครับนี่มีไฟด้านบนหลังคาด้วยมีไฟหรี่ด้วย แจ๋วเลยครับ สงสัยเขาจะวิ่งแบบชิวๆนะฮะยามเย็นๆก็วิ่งชิวๆ เขาเรียกว่าขับกินลมชมวิวไปสบายๆไม่ด่วนอะไรนะครับ เพราะว่า เราเลิกงานแล้วเนาะเราจะไปด่วนทำไมเนาะ วิ่งตาม ทางไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ ย่องกันไป ขนาดเขายังไม่ด่วนเลยแล้วผมจะด่วนทำไมล่ะครับ <laughs> โอเค อ่ะตามตุดไปครับตามตุดไป โอ้ย นานๆนะบนท้องถนนเราจะได้เจอสมาชิกของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะสักคันหนึ่ง น่ารักเชียวนะฮะวิ่งย่องอยู่เนี่ยนะครับ โอ้โห สมาชิกของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะ เจอกันก็ต้องทักทายกันนิดนึง ย่องตามตูดไปครับ ยังไม่แซงครับ นี่โอ้โห วิวนี้สวยมากเลย สวยครับวิวนี้สวย อ้าวจอดซะแล้วครับโอ้เอาจอดเลยครับ นี่เลยครับนะฮะสมาชิกของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ ในเมื่อเขาจอดเราก็จอดครับโอ้โห มันต้องจอดกันหน่อยแล้วอย่างนี้นะครับ โอ้โหรหัสดาว236ครับจอดจริงๆครับแม่เจ้าสุดยอดโอ้โห เอ้าเดี๋ยวเราลงไปพูดคุยกับเขานิดนึง <laughs> สวัสดีจ้า รายงานตัวหน่อย
รุดรหัสดาว236 ครับ
ไปไหนมาเนี่ย
ไป จันทร์มาครับ
ไปจันมาส่งของมา
ไปใช่ใช่
แล้วก็วิ่งกลับบ้านแบบชิวๆเลย
ใช่ครับ
ไม่ด่วนใช่ไหม
ไม่ด่วนครับ
แล้วรู้ได้ไงผมตามตูดมา
ผมมองเห็น
อะไรโอเคนะฮะก็เราได้เจอสมาชิกของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะแล้วนะครับแล้วก็ได้จอดทักทายพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะขอตัวถ่ายรูปกันนิดนึงนะครับ นี่แหละครับสมาชิกของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะครับเจอกันเมื่อไหร่ก็ทักทายกันได้ครับนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับนะฮะถ้าท่านใดที่อยากจะเข้าชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะก็กดเข้าไปที่ Facebook เขียนคำว่าชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะครับกดเข้ามาได้พวกเรายินดีต้อนรับครับแล้ว ป้ายแดงๆของเรานั้นทักทายได้จริงทักทายได้จริงไหม
ครับผมจริงครับ
แน่นอนนะการันตีนะ
จริงครับครับผม
โอเคงั้นเราขอถ่ายรูปกันนิดนึงนะครับบ๊ายบาย เราทักทายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ออกตัวไปทำหน้าที่ของตัวเองกันต่อเลยนะครับรหัสดาว236ครับ เดินทางปลอดภัยนะรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ